สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับจ่าแย้มดูเบอร์ Channel นะฮะ ในช่วงของ อี พี อี พี นี้นะตะลุยวัดครับกับจ่าแย้มนะ อี พี นี้เราอยู่กันที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายนะเพื่อนๆนะ เราอยู่กันในตัวอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ วัดพระแก้วนี่ก็ ประวัติค่อนข้างจะยาวนาน ผมขับรถผ่านหลายครั้งแล้ว รู้สึกว่ามันมันต้องมีสักอย่างโดนใจเข้ามา เลี้ยวเข้ามาป๊าบเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเรามีพระอะไรบ้างเพื่อนๆนะ เขาบอกว่า พระเจดีย์เป็นสถานที่พบพระแก้วมรกตนะครับ ตามประวัติเขาบอกว่า เป็นวัดที่พบพระแก้วมรกตเป็นครั้งแรกในไทยนะเพื่อนๆไปเราไปดูกันนะเพื่อนๆนะ สวยงาม ร่มรื่นนะเพื่อน ตามแบบฉบับล้านนา นะครับเพื่อนๆผมผมรู้ที่มาที่ไปของวัดนี้แล้วนะจริงๆวัดพระแก้วเนี่ยเดิมทีเขาชื่อว่าวัดป่าเยียะนะเพื่อนๆตามตำนานที่เขากล่าวนะอ่าป่าเยียะคืออะไรป่าเยียะคือป่าไผ่นะไผ่แดงนะเพื่อนๆนะ นะฮะ ก็ในปีนู้นนะฮะก็คนคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาพระแก้วมรกตยัดไว้ในเจดีย์นะปรากฏว่าเกิดอาเพศหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฟ้าผ่าลงมาปึ้ง คนเชียงรายก็ได้เจอมีพระแก้วมรกตอยู่ในเจดีย์ คนสมัยนั้นก็ก็เลยตั้งชื่อขนานนามนี้ว่าเป็นวัดพระแก้วนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเขาเขาตั้งชื่อว่าเป็นวัดป่าเยี่ยนะมีไผ่มากแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะฮะ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะก็เลยโปรดพระพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีซึ่งไม่ได้มีไม่ได้ได้มาง่ายๆนะเพื่อนนะมันมันมีสตอรี่นะผมผมอ่านผมยังขนลุกเลย <laughs> นะเพื่อนๆนะมันมีความขลังมันมีแบบมันมีหมดอะและย้อนกลับไปสมัยพระเจ้ากือนา นานมากๆซึ่งมันมันต่อเนื่องกันนะราชวงศ์แถวแถวจังหวัดเชียงแสนนะเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันจะมีอะไรต่อเพื่อนไปตามมา โอเคครับเพื่อนๆผมเจอพระอารามหลักแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระประธานกันก่อน พระประธานนี้ เขาให้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าล้านทองนะประจำวัดนี้นะเดี๋ยวเรา ไปเยี่ยมชมข้างในกันนะเพื่อนๆนะ สิ่งก่อสร้างค่อนข้างสวยงามครับผม แฝงด้วยมนต์ขลังผ่านกาลเวลานะ พระเจ้าล้านทองจริงด้วย ครับเพื่อนๆผมเดินไปเดินมาผมไปสะดุด กับสิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะนี่เลย นี่คือ คิว อาร์ Code นะเพื่อนๆนะ ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนะ คือครบอะนะ คือชาวต่างชาติคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย บางทีเขาอ่านภาษาไทยไม่เข้าใจนะ คิว อาร์ Code พวกนี้พวกนี้จะช่วยเขาเข้าใจในภาษาของเรามากขึ้นนะผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพื่อนๆนะวัดหลายวัดควรควรจะมีติดไว้นะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อที่นะฮะ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์โฮงหลวงแสงแก้วนะผมแค่เห็นอาคารไม้สักผมก็รู้สึก ถึงความขลังนะฮะดูมันเรียบร้อยอ่ะดูแบบมันเป็นระเบียบมากๆสวยงามนะเพื่อนๆไปตามมา ระหว่างทางก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อพระพุทธ พจน์ใช่ไหมเออเขียนระหว่างทาง พิพิธภัณฑ์เข้าชมเนี่ยเปิดปิดเป็นเวลานะเพื่อนๆนะตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะเพื่อนๆไป
บ้านในเมือง หรือว่า บ้านในเมือง วัด ยูที่ช็อปช้อปปิ้งออนไลน์ตามยูที่ช็อป เป็นเสื้อ
เป็นของโบราณนะแต่เขารักษามากๆเลย
เสื้อยีเปาได้สามตัวเท่านั้นแหละ มาทั้งคู่กับยีเปา สั่งออกไปใน
อืม
ติ๊กต็อก
ผมสะดุดกับสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อนๆนั่นคือกระดองเต่าตะหนุใหญ่มากเพื่อนดูดิ แต่เขาบอกห้ามจับนะมาพิพิธภัณฑ์นี้ห้ามจับของนะฮะ
ของเฟซบุ๊กเนี่ยตัวปุ๊บคือครับแล้วก็คือได้ เข้าสู่มันคือมันที่ปลายทางนะครับ แต่ของใน TikTok เนี่ย สตางค์นั้นเราได้เข้าไปที่ระบบไปแล้ว มันคือของได้ TikTok เฟซบุ๊กไอ้ TikTok ครับ
ใหญ่
ใหญ่มาก
สตางค์นี่มันก็เลือกแต่ที่คุณก็ใส่ ลากไปในทางนั้น
เป็นว่า
ถูกต้องก็ฉันได้รับสินค้าแล้ว หรือว่าคือสินค้า ถ้าฉันได้รับสินค้าแล้วมันบอกอันนี้คือว่า ลากในทาง
สั่งนี้สั่งนี้ชัวร์กว่า
ถ้าว่าที่ก้อยพอใจมันก็คือสินค้าได้ ได้มันรู้สึกนะ ไทยดู ขณะนี้เขาเอาสินค้าที่ทางนั้น ที่เอาหมด ได้
ไอ้เราโอเค
ครับ
เออ เราไม่โอเคนะจริง เราก็เป็นเราก็โอเค
เป็นบาง
เอ้ยที่กินที่บอกว่าเป็นเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในตู้ของ เหรียญ ธนบัตรในรัชกาลต่างๆนะเพื่อนๆนะ ว่ากันตั้งแต่ หอยเบี้ยเพื่อนๆนะ เงินพดด้วงนะครับผม เงินสาบนะ เงินกระสาบสมัยโบราณนะเพื่อนนะ โอ้ ไม่เห็น เงินแบงค์หน้าตาแปลกๆเพียบเลยนะ ที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปด นี่ แบงค์พัน สมัยรัชกาลที่แปดนะฮะโอ้นะ ใครมีนี่ถือว่า เศรษฐีแล้วก็ว่าได้นะเพื่อนนะ อ่าเป็นโคมดินเผา
รถรางรถรางก็ต้องรถระบาดเป็นรถ อ๋อทุกปีเลยครับ ลองลอง search search ใน Google น่าจะขึ้นนะ
อืม เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่านี่คืออะไรนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือพระธาตุนะฮะของพระเกจิอาจารย์ พระธาตุคืออะไรก็ก็คือกระดูกนั่นแหละฮะ ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะ เป็นพระธาตุของพระอรหันตสาวกนะฮะ เห็นแล้วขนลุกนะไม่เคยเห็นตัวจริงตัวเป็นๆสักทีนะฮะ บางบางพระธาตุก็มีอิทธิฤทธิ์เป็นของตัวเองนะ หายได้งอกได้ นะ ออกจากที่อยู่ของเขาได้นะ เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ อันนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในอ่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับผม แต่ส่วนตัวผมเชื่อนะ อืม จะใส่ กรอบแก้วใส่สถูปแก้ว แบบนี้ไว้นะฮะ บางธาตุก็จะละเอียดบางธาตุก็เป็นเม็ดนะ บางธาตุก็ เป็นสีใสๆก้อนกลมๆนะ เหมือนก้อนหินแต่ไม่ใช่ก้อนหินนะครับผม
สัมมนาเนาะ
เดี๋ยวเราขึ้นต่อบนชั้นสองแล้วเพื่อนนะ
ก็ไป คิดหัวข้อมา ว่าสัมมนาเรื่องอะไรอย่าง
แต่นี่เขาเปิด ไฟก็ได้
ไปอ่ะ บทนะ
พื้นค่อนข้างลื่นนะฮะ เพื่อนๆเดินระมัดระวังนิดนึงนะ
ค่อยกับเขาส่งไปที่อันนั้นเลยนะ
ตาม กำแพงผนังก็จะมี
จัดนะ
มีอาวุธนะ มีทวน มีฉมวกอะไร
เอ่อ เรามาไทยไงบอกว่า
สมัยโบราณนะเพื่อนนะ มีรูปวาดสมัยโบราณ
ขนาด กว้างคูณยาว
ตุงพระกบฏ อืม ของกบ อืม เราจะเห็น หน้าตาพระพุทธรูปทรงโบราณโบราณเนี่ยนะเพื่อนๆนะ อืม ผมได้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ ถ้าพระพุทธรูปทรงโบราณเนี่ยหูท่านจะอืม ยาวนะติ่งยาวนะครับ ก็พระพักตร์เนี่ย เอ่อ ค่อนไปทางแหลมๆหน่อยนะ ส่วนสีหน้าแต่ละ องค์นั้นก็จะแตกต่างกันไปนะเพื่อนๆนะแล้วแต่ความเชื่อในสมัยนั้นนะ แต่ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันหมด เช่นปางสมาธินะเพื่อน ส่วนองค์นี้เป็นพระแก้วมรกตจำลองนะฮะ อืม ผลิตจากหินหยกนะฮะจากประเทศแคนาดานะครับผม อันนี้ถวายโดยนายพลากรโสนัทองคมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ส่วนอันนี้คือพระคัมภีร์ธรรมนะฮะ เขาจะสลักไว้กับไม้ไผ่นะเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะฮะ ผ่านกาลเวลามามากมาย โอ้ส่วนอันนี้ยัน อืม ขลังมากๆครับเพื่อน อืม พระพุทธรูปเพียบเลย พระยอดขุนพลเวียงกาหลงนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตามหาพระแก้วนะฮะเขาบอกว่า อยู่ทางอาคารด้านหลังนะเพื่อนๆนะ เป็นวัดที่ค่อนข้างจะสงบและร่มรื่นมากๆนะเพื่อนๆนะฮะ อันนี้อะไรโรงทาน ใช่ไหม เมื่อกี้ได้ยินเสียง อ่า กลองนะ ได้เวลาเพลสิบเอ็ดโมงนะฮะ ศาลาปฏิสันถาน
นี่ไง
อืมมีประวัตินะฮะ
พระโย
พระหยกเชียงรายนะฮะ พระพุทธรัตนากรณวุติวัสานุสรณ์มงคลนะฮะ อ๋อ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาเจอพระแก้วมรกตนะนะฮะ อยู่ในอาคารแดนด้านหลังผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะเพื่อน
อันนี้ตรงค้างที่
ๆอืม
ฟ้าผ่าเจดีย์ใช่ไหม
ใช่ฟ้าผ่าเจดีย์นะครับ แล้วก็
โอ้
ลงน้ำลงน้ำ
หน่อยเดี๋ยวมอง
อ่า
ต้องพ้นตรงประเด็น
มีพระแก้วอยู่ในเจดีย์นะ ตามตำตามตำนานนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ไหว้พระแล้วนะฮะ รู้สึกจิตใจสงบขึ้นเยอะเลยนะเพื่อนๆนะฮะผมไหว้พระเผื่อเพื่อนๆแล้วนะฮะ เริ่มร้อน เป็นอีกหนึ่งวัดในเมืองเชียงรายสำหรับผู้ที่ มีโอกาสได้มาเมืองเชียงรายแล้วควรจะมา กราบไหว้สักการะสักครั้งในชีวิตนะเพื่อนๆนะ สวยมากนะ ไม่มีโอกาสได้มาสักทีวันนี้ได้มาแล้วนะ โอเคไปต่อเพื่อนๆนะฮะ ก่อนจะกลับเลยได้ พระ เช่ามาองค์นะพระ พระยอดขุนพลพ่อคุณเมงรายมหาราชเจ็ดร้อยห้าสิบปีนะฮะ อ่าสมโภชเมืองเชียงรายเจ็ดร้อยห้าสิบหกปีนะฮะ วัดพระแก้วเมืองเชียงรายนะครับ สาธุสาธุนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วสำหรับวัดนี้นะวัดพระแก้ว นะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อนๆครับยังไงเพื่อนๆที่ ได้มา มีโอกาสไปเที่ยวเชียงรายนะแนะนำมาเที่ยววัดนี้นะ กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวัด พระแก้วมรกตนะครับที่มี ประวัติอันยาวนานนะเพื่อนๆนะ แนะนำให้มาผมรู้สึกว่าผมมาแล้วแบบ เออรู้สึกใจมันสะอาดว่ะมันคลีนขึ้นนะหัวโล่งสมองโล่งนะ โอเค <laughs> ยังไงผมฝากไว้กับ อี พี นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดช่อง Subscribe กดติดตามช่องจ่าแย้ม ดู-เบลอ Channel นะฮะช่วงนี้ก็ทำหลาย อี พี ค่อยๆทำกันมากขึ้นมากขึ้นแล้วล่ะแต่ละแต่ละ อี พี ก็จะแยกกันไปนะมีทั้งช่องอาหารช่องท่องเที่ยวและช่องตะลุยวัดนะเพื่อนๆนะโอเคยังไงผมฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วมาติดตามกันทีว่าครั้งหน้าผมจะไปโผล่ที่ไหนนะเพื่อนๆนะ โอเคผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ